กดสั่งเฉพาะหัวฉีดไปก็สามารถใช้งานได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าตัวนี้นะคะเขาเป็นหัวฉีดอัตโนมัตินะคะ ซึ่งมีตัวแบตเตอรี่แล้วก็ตัวปั๊มอยู่ในนี้เลยนะคะ ในตะกร้าหน้าคลิปนะคะเขาก็จะมีเฉพาะเป็นหัวฉีดแบบนี้นะคะ ซึ่งราคาจะเบาลงนะคะ หรือว่าใครจะสั่งเป็นเซตแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นถังพ่นยาขนาด ห้า ลิตรนะคะเพื่อนๆตัวก้านฉีดเขานะคะ เป็นก้านฉีดอัตโนมัติมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะคะ ชาร์จหนึ่งครั้งนะคะ ใช้งานได้ประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงนะคะ ใช้หัวชาร์จเป็นแบบ Type C เหมือนที่เราใช้ชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปได้เลยนะคะ ซึ่งทางร้านเขาก็แถมสายชาร์จเป็น ยู เอส บี มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆใช้งานง่ายสะดวกนะคะ เอาไว้ฉีดพ่นฮอร์โมนนะคะ หรือว่าฉีดพ่นน้ำหรือสารเคมีต่างๆที่เราต้องการได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะสั่งแบบไหนนะคะ ก็ใช้งานได้สะดวกดีเลยนะคะ แถมหัวฉีดให้ด้วยสามหัวนะพิกัดตะกร้าหน้าคลิปนะคะ
ถังพ่นยารุ่นนี้นะจุได้ถึงแปดลิตรแบบห้าลิตรก็มีเลือกเอาไซส์ตามที่ต้องการได้เลยแล้วตัววัสดุนะ เป็นพลาสติกหนาน้ำหนัก สี่สิบถึงห้าสิบ โลรับได้สบายๆตัวนี้นะจะใช้หิ้วแบบนี้ก็ได้ไม่ได้หนักจนเกินไปแล้วก็มีสายสะพายที่สามารถปรับได้ไว้สะพายไหล่สะพายข้างแบบนี้ได้หมดเอาแล้วแต่สะดวกเลย แล้วรุ่นนี้นะเป็นรุ่นไฟฟ้าสามารถชาร์จชาร์จ Type C ได้ตรงรูนี้เลยชาร์จหนึ่งครั้งใช้ได้ถึงสามชั่วโมงแค่กดปุ่มเดียวแล้วก็สามพ่นได้เลยแบบนี้ แล้วตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะจะพ่นกับพื้นก็ได้หรือถ้าต้นไม้สูงๆแบบนี้สามารถยืดได้ถึงเจ็ดสิบห้าเซนต้นไม้สูงก็สามารถพ่นได้สบายๆเลยแล้วหัวตัวนี้นะเขามีแถมมาให้อีกสามอัน นี่มีหัวให้ทั้งหมดสามอันปรับได้ถึงสี่แบบเฉพาะตัวเนี้ยสามารถปรับแบบพุ่งก็ได้แบบนี้ ปรับแบบฝอยก็ได้จะใช้พ่นปุ๋ยพ่นฮอร์โมนพ่นยาได้หมด บ้านไหนปลูกผักสวนครัวปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้ในบ้านนะและอยากได้ถังฉีดยานะแนะนำตะกร้านี้เลย วันนี้ทางร้านจัด
เล็กน่ารักแบบนี้ใครจะไม่อยากมีไว้ใช้งานเพื่อนๆเอาไว้ฉีดพ่นฮอร์โมน ฉีดยุงฉีดแมลงที่สวยเลยนะคะ อันนี้ถังพ่นยามินิมอลนะคะเพื่อนๆคนไหนอยากมีไว้ใช้งานนะคะ ลองกดไปดูนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าซื้อเป็นเซตนะคะ ก็จะมีถังพ่นแบบนี้นะคะ สายยางนะคะ แล้วก็ก้านฉีดมีแบตเตอรี่ในนี้นะคะ แล้วก็มีหัวฉีดไปให้สามหัวนะคะ ฉีดเป็นละอองฝอยแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือปรับเป็นแบบรดน้ำต้นไม้แบบนี้ก็ได้นะคะก็สะดวกดีนะคะ ใครที่อยากมีเล็กๆไว้ใช้นะคะ ไม่ต้องใช้ใหญ่นะคะ ปลูกผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยกินเองเล็กๆในบ้านนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ เพราะว่า ห้า ลิตรเนี่ยก็ฉีดได้เยอะมากๆเลยนะคะ แบตเตอรี่นะคะชาร์จหนึ่งครั้งสามารถใช้งานได้ประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงนะคะ ขนาดความจุของแบตเตอรี่เนี่ยก็ สองพันสี่ร้อย เอ เอ็ม เอช นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่แถมก็คือสายชาร์จ ยู เอส บี นั่นเองนะคะ ก็สนใจนะคะ อยากมีไว้ใช้งานพิกัดตะกร้าหน้าคลิปเลยนะคะ เพื่อนๆซื้อไปแค่หัวพ่นนะคะ ก็สามารถใช้งานได้นะคะ เราแค่เอาปลายสายนะคะเพื่อนๆไปจุ่มในถังน้ำแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถฉีดพ่นได้แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเพื่อนๆเขาเป็นหัวพ่นยาไฟฟ้านะคะ สามารถปรับให้มันเป็นแบบรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะเขามีหัวฉีดแถมไปให้สามหัวนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีที่ชาร์จแถมไปให้ด้วยนะคะ เป็นสายชาร์จ ยู เอส บี นะคะตัวนี้นะเพื่อนๆสามารถใช้พ่นฮอร์โมนนะคะ ใช้พ่นมดพ่นแมลงก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะ หัวพ่นยาตัวนี้นะคะเพื่อนๆมันปรับความแรงได้สองระดับจากปุ่มตรงนี้เลยนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยเราชาร์จหนึ่งครั้งสามารถใช้งานได้ สามถึงห้า ชั่วโมงนะคะ หรือว่าใครจะซื้อเป็นแบบครบเซตนะคะ ที่มีถังไปด้วยก็ได้นะคะ อยากมีไว้ใช้งานนะคะพิกัดตะกร้าหน้าคลิปเลยจ้า